ครับผม BT Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็มาล่องแพนะครับผมงานด่วนครับผมเดี๋ยวก็มากับดีเจตะวันนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวเรื่อยๆนะครับผมที่ไหนเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นภาพวิวสดๆนะครับเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนะครับผมเดี๋ยว นี่ครับผมก็ลงนอนนะครับมันมีจะมันจะมีเปนะครับผมข้างแพนะครับนี่ครับ ทั้งหมดเลยนะครับผมมันจะมีเปนะครับผม อากาศโคตรเย็น อากาศเย็นมากๆเลยครับ ตอนนี้ก็ช่วงเช้านะครับผมเวลาก็ เก้านาฬิกาเกือบสิบโมงแล้วตอนนี้นะครับเกือบสิบโมงแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เรากำลังนั่งเรือนะครับผมเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ ผมก็มาไม่ได้วางแผนอะไรนะครับผม อยู่ก็มาเลยครับผมเรารักป่าครับผม ตอนนี้อยู่กันที่คลองละงูนะครับผมหรือว่า คลองหัวทางนะครับผมตอนนี้เราจะมุ่งตรงไปที่ หอยไม่ใช่หาหอยแหละหาหอยใช่ใช่หาหอยนะครับผม แล้วก็นั่งแพชิวๆไปเรื่อยๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ โอเคนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น ป่านะครับผมต้นจากป่าโกงกางนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำก่อยน้ำก่อยผสมน้ำเค็มเวลาน้ำน้ำทะเลขึ้นก็มาจากฝั่งนู้น ฝั่งด้านนู้นเลยครับผมแล้วก็ด้านหลังนู้นก็จะเป็นน้ำน้ำน้ำตกยาวของสายทองก็ไหลลงมา สายเดียวกันเลยครับผมในคลองนี้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นท่องเที่ยวโดยชุมชนด้วยครับบ้านหัวทางนะครับผม คลองละงูนะครับผมมีอาหารมีกับข้าวด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปถ่ายนะครับผม ตอนนี้กำลังย่างหมึกกันอยู่ครับที่ผมจะไปถ่ายนะครับ เต็มเต็ม โอ้ฝั่งนู้นนะครับ อยู่กันที่แพนะครับผมแพบางหลีดครับผม
แพชุมชนบ้านหัวทาง
เออใช่เลยครับผมแพชุมชนบ้านหัวทางนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นใต้คลิปนะครับผมพูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับ <laughs> แบบเดียวไปเลยของเรานะครับผมติดต่อได้ที่ไหนครับผม
ติดต่อที่เอ่อที่ท่องเที่ยวเรือแพบ้านหัวทางเพจเพจเพจ
ที่เพจ โอเคครับผมเพจนะเบอร์นะครับผมมีเบอร์ก็มีเหมือนกัน
มีเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด
ใช่ครับผมวันนี้เราจะมากับดีเจตะวันนะครับผมยูทูบเบอร์ของละงูเหมือนกันครับผมใช่ครับผม วันนี้ก็จำเจเรื่อยๆครับอุปสรรคก็มีเยอะครับผมนั่นแหละครับโอเคใช่ครับตอนนี้ก็กำลังหาหอยกันอยู่นะ นะครับเดี๋ยวไปชมครับว่าหอยได้เยอะไหมโอเคครับวิธีการหาหอยของชาวบ้านนะครับผม
ของราดมาทั้งหมดขาดด้วย
นี่ครับอันนี้เป็นโซนนะครับ
ขาดด้วยสองมือ นี่ครับนี่ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
แบบนี้ครับ สองมือเขาเรียกอะไร ซุมกอ ซุมกอ
ตุ่มซุ่มกอ
ซุมกอนะครับ เป็นภาษาไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ
นี่ครับ หอยหวานนะหรือว่าหอยปะนะครับผม
ซุมกอไม่ใช่ภาษาไทย ภาษามาลายู
อืม
นี่ครับจะเป็นแบบนี้แล้ว
นี่ก็เป็นเป็นวิถีชีวิตของชุมชนนะครับผม
ก็คือค่อยมา นี่คือหอย
นี่ก็เป็นเรือเล็กๆนะครับ
หอยตลับ
ฝั่งนู้นก็กำลังหาหอยอยู่เหมือนกันนะฮะ
ไม่รู้จัก
ผมจะซูมให้ดูครับ
นี่ถ้าว่ามัน
ซูมได้ไหม
มันหนูโลสิบสี่บาทเนี่ย
อ๋อ
เราต้องไปเหลง
โอ้
อีกลำนึงก็ออกกลับแล้ว
โลโลสิบสี่บาทเอง
แยกออกจากไอ้พวกนี้เลยเดี๋ยว
นะครับ
ไม่ใช่
อ่าตั้งเปลือก
ตั้งเปลือกโลสิบสี่บาท
ครับผม
ครับผม
โอ้กิโลละสิบสี่บาทเลยนะครับ
ก็เนื้อโลสิบสี่ก็ตายเดี๋ยวเลย ว่างได้ทักโล
เออนั่นเลย
แล้วก็ดีเจตะวันนะครับ
เปิดเปิดอันนี้ที่ไหนเขารู้จักนี่ไปไปทั่วโลกดู อืม จะหากินกันในกล่องนี้
ชื่อชื่อบังอะไรครับผม
ปูมังห้อยมัง
ชื่อบังอะไรครับ
บางนุชครับ
บังนุชครับผมอ๋อนะครับผมนี่ครับ
ชื่อบางมุด
บังนุชครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างเดี๋ยวอีกลำนึงน่าจะเป็นบางม่วงนะ
<laughs> นะครับโอเคนะครับผม
ได้ได้อ๋ออยู่ที่กล่องในเบ็ดไม่มีซะแล้ว
ก็ได้อยู่นะครับ
ถ้าว่าน้ำน้ำย้อยนั่นลุยเลยว่าไง
โอเคนะฮะ ครับโอเคครับ
ฮะ
เดี๋ยวให้เราหยิบไป
เลือกไม่โต
ทำใจเสร็จไปเลย
ใส่ใส่ใส่ไปเลย <laughs> นะครับโอเคนะขอคนนี้น่าจะชอบหอยนะครับเลือกใหญ่เลย
อ๋อเจ๊
<laughs> น้องน้องคนนี้เลือกใหญ่เลย เลือกไปเลยครับตัวใหญ่ตัวเล็ก <laughs>
เอาเขาออกก่อนก็ได้เดี๋ยว
ไหนน้องหยิบหยิบมาสักสองสามลูกเฮ้ยสองสาม
เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวบ้าน
นี่ครับ ตัวก็ใหญ่อยู่นะครับผม สองสามลูกเลย นี่ครับ
กินกินเหรอ
ลิงครับลิง ลิงครับลิงลิง
มันยิบไม่ออกมันกระจายปาก เอาเอาไอ้ตัว
ตัวเมียกับตัวผู้ครับผม
ฮัลโหล
ตัวมีกับตัวผู้ครับ ลิงลิงลิง
เก๋แหละเล่หน้ามั่งละเก๋แหละเก๋เก๋
นี่ก็ฝูงลิงครับผมลิงสมัยนะ หนีนี่ครับหนีแล้ว
ได้ดิได้ดิได้ดิ เดี๋ยวจบนู่น
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สันดอนหอยนะครับผม นี่ครับ นูเรือแพของเรานะครับผม ตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งครับสิบเอ็ดนาฬิกา นะครับ นี่ก็เป็นสันดอนหอยนะครับผม ผมคุ้นๆว่าเคยมาตอนเด็กๆนะครับ มาหาหอยกันแถวนี้แหละ แต่คุ้นๆอยู่นะครับ นะครับ มันก็จะมีปูด้วยนะครับปูกล้ามดาบ แล้วก็จะมีหอย นี่หอยแบบนี้ หอยแบบนี้ นี่ก็จะเป็นเปลือกของมันนะครับ ชาวบ้านก็มาหากันนะครับ อันนี้ที่ที่ขุดหอย นี่ครับ ที่ขุดหอยแบบเมื่อก่อนนะ แต่ก่อนนี้ก็ใช้ คาดหรือว่าช้อน ขุดนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ กดไลค์ด้วยครับผม ทางนู้นก็จะเป็นบ่อเจ็ดลูก บ่อเจ็ดลูกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ครับผม
เดี๋ยว
มาหาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเวลาน้ำเพลงนะ
นี่คือความ
ใช่ครับผมใช่ใช่
นี่
ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเรา
อีกตัวอีกตัวอีกตัวอีก
ใช่
ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเรานะครับ
ตัวอีกตัวอยู่
ใช่
จะเป็นแบบนี้ครับ
ใช่ครับ
มาแป๊บเดียวครับห้าเข้าไปแล้วครับ
เข้าเข้าไปเลยครับ
ใช่
นักท่องเที่ยวสามารถมาแข่งกันขันกันได้นะ
ใช่แข่งกันหา
แข่งกันได้เออจัดกิจกรรมได้นะแข่งขันหาหอย
จับแข่งกันเป็นทีม
หรือว่าพาแก๊สปิกนิกมาปิกปิกนิกบนนี้ก็ได้ครับต้มหอยกินฟินแน่นอนครับผม
เอ่อ
นี่ครับเรือแพของเราครับมาตรฐานโดยชุมชนครับ สนใจติดต่อได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
วันนี้ว่างจากปราสาทหินพันยอดผมก็ลงคลองครับผม นะครับเพิ่งว่างวันนี้ครับผม
ขออย่างเดียวครับอย่าให้เจอประหลัด
บางลีกด้วยครับ <coughs> เมื่อวานก็พาเหมือนกันครับปราสาทหินพันยอดนะครับ กำลังขุดหอยกันอยู่นะ
นัดที่เกมสองโมงแดง
โอเคนะกดไลค์ด้วยครับผมเดี๋ยวขอไปเดินเล่นๆนะครับมีอะไรพิเศษเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องอีกทีนะครับเจอกันครับ
กำแพงนะ
ติดต่อกับมันติดต่อกับสามตำบลเลยตรงนี้
สามตำบลปากน้ำกำแพงแล้วก็ละงู แล้วก็ แหลมสนแหลมสนด้วย อ่าแหลมสนด้วย ตำบลแหลมสนด้วยนะตำบลเออใช่สี่สี่ตำบลสี่ตำบลนะครับผมอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็วันนี้มาตามหาในส่วนของ เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวเจอกัน วันนี้เป็นโชว์เลยนี่เราเป็นเป็นฝูงเลยนะ ตาตามุมนู้นเป็นผู้ทหารครับ ตาเป็นผู้กำกับหนึ่งครับหนึ่งครับเราผู้ผู้ คุณกันละนี่ตรง นี่ นี่ ยากกันไม่รู้ ก็ มา ห้าชิ้นเลย นั้นเราโอ้มาตั้มที่มัน
ผู้กำดาบผู้กำดาบโฟกัสโฟกัส ผู้กำดาบครับ เดี๋ยวเราจะตั้งที่รูนะครับเผื่อมันจะออกเข้ามานะ นี่คือปูนะครับ เวลามันจะขุดรูครับมันจะทำให้ดินเป็นวงกลมนี่เลยครับเป็นเม็ดๆนี่เลยครับ นี่เลยครับ แต่นี่จะเป็นทราย ตะกอนแบบ ไม่ละเอียดมากนะครับ แต่ถ้าเป็นละเอียดมากก็จะวงกลมเลยนะครับ นี่ครับ สวยเลยครับ เหมือน คนมาปั้นเลยครับ อันนี้ปูนะครับผมเวลาขุดรูเนี่ย จะขึ้นมานะครับ นี่เลยครับ นี่ครับสันดอนทรายหรือว่า สลังมังกร บะหอบะหอบ้านเราเรียกบะหอนะฮะ มีเรือด้วย ร้อนมากครับตอนนี้ช่วงเที่ยงนะ จากที่เราเดินเล่นนะครับผมถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวขอตัวไป ขึ้นบนแพนะครับ ไปทานข้าวนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูนะว่าเมนูอะไรบ้างนะครับ <coughs> นะครับโอเคนะฮะ แล้วนะครับผม
ประมาณนี้นะครับ
นี่เลยครับ
กินข้าวครับกินข้าวกินข้าว
กินข้าวครับผมกินข้าวครับ
จอนจอน
ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับนี่ครับ
อันนี้ไข่เจียวก็มี
แบบ
แกงเลียง
แกงเลียงปลาเค็มอันนี้ไฮไลท์เลยครับ
อันนี้นี่ของที่ห้ามากี้
อันนี้ของที่หามาเมื่อกี้ครับหอยตลับที่นี่มีนะครับ ก็คืออยากให้ทุกท่านมาหาหอย
ใช่
เนี่ยน่ากินน่ากินเนี่ยมัน
ตลับที่นี่ประมาณนี้ครับ
ที่ผมได้ทานข้าวเที่ยงสำเร็จแล้วนะครับ ก็นอน นอนนอนแป๊บหนึ่งครับนอนเล่นๆนะครับผมด้านหลังนี้เลยเอนะครับฝั่งด้านหลัง ก็ตอนนี้ก็ล่องเรือชิวๆนะครับผม จะเป็นสะพานไปบ่อเจ็ดลูกนะครับนี่ครับสะพานใหญ่ด้วยนะครับ ก็มีคนมาตกปลากันด้วยนะครับ อ๋อนะครับกำลังจะตกปลากันอยู่นะครับ อยู่บนฟานนี่เลยนะครับผม นี่ครับกับข้าวที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ผมกดบันทึกแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ย แต่มันไม่บันทึกให้นะครับผมตอนกินข้าวนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ จากนั้นก็ตัดออกไปนะครับ โอเคนะครับผม เจอกันครับเนี่ยครับปันบอจินลูกครับ
จากที่เราไปพาย เรือคายักนะครับ ไปชมที่ช่องตะวันพาเที่ยวนะครับผม ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะ เป็นมือกล้องอยู่นะครับตอนนี้ โอเคครับ แล้วก็กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ดูเสียงครับ ไม่มีเสียงแล้วตอนนี้ เหนื่อยครับ <laughs> เจอกันครับ
นอนสุดๆเลยครับง่วงนอน ง่วงนอนมากดูตาด้วยครับครับสองข้างง่วงนอนสุดๆนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเรือชิวๆในคลองครับผมคลองละงูนะฮะ เดินลบลูกพี่ของเรา ไม่เห็น <laughs> เกินแรงครับ สองข้างขวางก็จะเป็นป่าโกงกางทั้งหมดเลยนะครับสองข้างขวาง นี่ครับ เดี๋ยวก็ได้กินของว่างกันนะครับผมเป็น เขาเรียกอะไรนะ บ้านเราจับปะดอกอะ ขนมขนมกล้วยใช่ไหมเรียกอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะชื่อ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม ร้อนมากครับ นั่งเรือชิวๆครับผม ร้อนร้อนขอตัวไปกินก่อนนะครับร้อนมาก ก่อนนั่งเรือกลับนะครับผม ฝนก็ตกแล้วครับตอนนี้ เวลาก็ บ่ายโมงพอดีครับผมบ่ายโมงเก้านาทีนะครับ ฝนก็ตกแล้วตอนนี้เย็นมากๆครับอากาศ เมื่อกี้ร้อนตอนนี้เย็นแล้ว ฝนก็กำลังตกนะครับตอนนี้ อิ่มเลยครับ ฝนตกครับผมขอปิดกล้องแป๊บนึงนะฝนตกแล้ว
มากครับได้ไปได้ไปล่องแพนะครับ
สนุกมากครับ
แล้วก็ชมวิถีชีวิต
ครับ <laughs>
ชุมชนนะครับผมของคลองละงูนะครับผม
อืม
นี่ก็ดีเจตะวันนะครับผมไปติดตามช่องได้นะครับ
ครับผม
เป็นช่องเล่าเรื่องครับ
ครับดีเจตะวัน Official นะครับแล้วฝากช่องน้องด้วยนะครับ
ครับใช่ครับผม ใช่ครับผมเป็นช่องแนวครับผมแนวเล่าเรื่องครับของดีเจตะวันฝากกันได้นะ
บีทีบี ทีใช่ไหม ครับ เป็นเป็นพันธมิตรกันนะครับโอเคครับ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
เจอกันใหม่ครับ
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับตุ้งติ้งตรงนี้นะครับผม
ครับ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งจำได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
แล้วใช่ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ช่องช่องเว้ยวันนี้ช่องช่องเว้ย
สวัสดีครับ